สวัสดีครับ ผมหำแหล่พิณระเบิด JB Channel นะครับ
สวัสดีครับผมจาบอย JB
มื้อนี้มาหาอาจารย์ครับ
และกลับ
มาหาพี่จ้าบอย JB ครับ
ครับผม
มา ขอ FC นำพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
ครับช่องพิณระเบิด
พิณระเบิด
พิณระเบิด JB นะครับช่องได้ข่าวว่าอาจารย์หำแหล่มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรนะ
แจกพิณครับ
ผู้ติดตามเท่าไหร่ถึงจะแจก
500 คน 500 คนแจกพิณไฟฟ้าหนึ่งตัว
อ๋อแจกพี่น้อง FC ที่ติดตามใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็ได้120กว่าคนแล้ว
เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
<laughs> อีกนิดเดียว
อีกเท่าไหร่380 คนนะครับ
ดึง อีก 380 คน
เดี๋ยวแชร์ให้วันนี้ก็ประมาณ ขึ้นมาอีกแล้ว5 คน 10 คนอยู่โปรโมชั่นพิเศษนะครับพิณ
สั้นพิเศษ
พิณเล่าที่มาที่ไปของอาจารย์หำแหล่กันว่าทำพิณให้ใครบ้างอะไรยังไงบ้าง
พิณ ทำพิณที่มาที่ไป
พิณ
ทำพิณขายด้วยเป็นงานพิเศษครับ
ขาย
งานจ็อบ
กับพิเศษ
ปกติก็ทำงานโรงงานครับ ปกติทำงานโรงงานครับแต่เวลาเลิกงานก็บ่มีโอทำมาเฮ็ดพิณขาย แต่มื้อนี้มาขอ FC ขอผู้ติดตามครบ500คนผมแจกพิณไฟฟ้า1ตัวครับจับสลาก
พิณคุณภาพทำจากไม้จริงเลยนะครับ
ไม้จริงครับ
ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันใช่ไหม
ไม่ใช่นะไม้จิ้มฟันไม่ทำ
<laughs> ไม่ใช่ไม้อัดด้วยนะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม้อัดครับ
ไม้อะไรบ้างพิณเนี่ยเอาพิณ
ไม้ประดู่ไม้พยุงไม้นานาชนิดไม้ที่หายากนำมาทำ สวยๆ
ตอนนี้ทำให้ใครบ้างอะประวัติที่การทำงาน
ประวัติที่ทำ
ขายให้ใครบ้าง
นับไม่ได้
ทำไม่ได้อย่างเช่นผู้มีชื่อเสียงอะคนมีชื่อเสียงอาจารย์อะไรบ้าง
เยอะ มีชื่อเสียงก็ มัน หลายๆคนนะครับพอๆกันนะ
อย่างเช่
<laughs> อย่างเช่นก็
น
ผมก็จำไม่ได้นะ
ลูกหลานอาจารย์อะไรนะทองใสอ่ะ
ลูกหลานพ่อทองใส
พ่อทองใส
อาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์
ทองเบียร์
ทองเบียร์เห็นไหมนะก็
ทับถนน ตัวล่าสุด ก็ไป เรือนจำปทุมธานี
เนี่ยอ๋อ
ตำรวจของตำรวจ ตัวล่าสุด ตัวที่สองกำลังจะตามไปอีกครับ
เขาทำอะไรไปเผาถ่าน
เอาไปเผาถ่าน
<laughs> พิณของอาจารย์หำแหล่ก็เป็นพิณคุณภาพนะครับที่ผู้มีชื่อเสียงหลายๆคนในวงการได้สนับสนุนได้ซื้อไปใช้งานนะครับ ตอนนี้ที่เห็นในสื่อเขาใช้พิณของอาจารย์หำแหล่มีใครบ้างที่พอนึกภาพออกไหม ในวงดนตรีอะไรบ้างอย่างเงี้ยมีใครบ้าง
ก็จำไม่ได้ครับจำไม่ได้แต่บอกก็มีเยอะอยู่มีเยอะ
ไม่ได้ แต่มีอยู่ใช่ไหม อันนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังของพิณเพราะๆนะครับไม้หลากหลายชนิดนะครับราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ที่ทำจำหน่าย
5-6 พันครับ
5-6 พันนะครับ ตอนนี้จะเอามาแจกพี่น้อง FC ที่ติดตามช่องว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ครับแจกครบ500คนแจกเลยพิณหนึ่งตัว ผู้ติดตาม
สุ่มแจก
ไม่ใช่ชุมแสกครับ ล่ารายชื่
รายชื่อ
อ ตกใจครับตกใจ
ล่ารายชื่อล่ารายชื่อ
หลายซื้อมาลงหม้อ
ก็สุ่มรายชื่อแหละสุ่มรายชื่อก็คือเอารายชื่อผู้ติดตาม
รายชื่อผู้ติดตาม
500 คนนะครับ แล้วก็มาจับฉลาก ผู้โชคดีได้รับพิณนะครับ ถ้าคนที่เขาเล่นไม่เป็นอ่ะ
เล่นไม่เป็นก็เอาไปห้อย
เอาไปห้อยไว้โชว์มีของมีมูลค่าและของมีคุณภาพนะครับ
โชว์ ห้อยโชว์
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ช่องนี้ด้วยทีมงานหนึ่งและทีมงาน
ครับ
JB Record พวกเรานะครับอาจารย์ผมตั้งชื่อให้เป็นพิณระเบิด JB นะครับผม
พิณระเบิด JB Channel ครับครับผมครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจริญพร